คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาอันดับหนึ่งจากท้ายตาราง คุยก่อนเขี่ยวันนี้จัดไปกับเกมคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์ของเวทีพรีเมียร์ลีก ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับ เก้า จะเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่รังอันดับ แปด เช็คความฟิตของทีมเหย้าเจ้าบ้านปืนใหญ่หมดสิทธิ์ใช้บริการปีแอร์เมริกโอบาเมยองและอเล็กซองแดร์ลากาแซตรวมถึงกองหลังตัวความหวังคู่แข่งอย่างดาวิดลุยทำให้แนวรุกไร้ความหวังแต่แผงหลังดูแข็งแกร่งขึ้น ส่วนทางด้านทีมเยือนไม่เหมือนเจ้าบ้านเพราะมีข่าวดีว่าโดมินิกคัลเลิร์ตเลวินกองหน้าตัวหลักฟิตเต็มร้อยพร้อมลงสนาม สามแต้มของเกมนี้มีความหมายอย่างมากกับทั้งสองทีมเนื่องจากหากอาร์เซนอลชนะจะแซงขึ้นอันดับ แปด ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ส่วนเอเวอร์ตันต้องการ สาม แต้มเพื่อกดดันทีมอันดับ เจ็ด อย่าง liverpool และจากสภาพทีมของเอเวอร์ตันที่ดูพร้อมกว่าผนวกกับฟอร์มนอกบ้านในพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัดหลังสุดแพ้แค่ หนึ่ง เกมแถมแนวรุกของปืนใหญ่ยังขาดกองหน้าตัวหลักอย่างปีแอร์เมริกโอบาเมยองและอเล็กซองแดร์ลากาแซตทำให้เราเชื่อว่านัดนี้ทอฟฟี่ดูดีมีสิทธิ์กำสามแต้มกับรัง แบ็กปอมประตูหลัง รายงาน จบ.